กุนขแมร์ซวยแล้วกำลังจะถูกฟ้องจากองค์กร K-1 เนื่องจากการละเมิดลิขสิทธิ์การถ่ายทอดไฟ K-1 World Max เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เราทราบกันนะฮะว่ามีนักมวยกุนขแมร์ไปชกใน K-1 World Max เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับโดยทางฝั่งของกัมพูชานั้นมีการแอบดูดสัญญาณออกมาถ่ายทอดสดอย่างเป็นทางการเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะฮะแต่ไม่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียวก็คือแอบดูดสัญญาณเขามาดื้อๆมีทั้งทีมพากย์มีทั้งการแปะโลโก้สถาบันมวยกุนขแมร์ เค เค เอฟ ของสเรจันทรมีการติดสปอนเซอร์เข้าไปด้วยนะครับนั่นก็คือเบียร์ยี่ห้อหนึ่งของกัมพูชาและยังมีการถ่ายทอดสดไปยังเพจอย่างเป็นทางการของสมาพันธ์กุนขแมร์ด้วยนะครับจึงเป็นเหตุให้ทางผู้จัดของ K-1 นั้นออกมาให้สัมภาษณ์ว่าในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาจากการถ่ายทอดสดของ K-1 World Max นั้นมีชาวกัมพูชาประมาณ ห้าแสน คนที่รับชมการถ่ายทอดอย่างผิดกฎหมายและทาง K-1 จะมีการดำเนินการบางอย่างเพื่อให้เกิดความยุติธรรมนะครับโดยผู้ใช้งาน X รายหนึ่งนะครับซึ่งเป็น Account ที่ติดตามเรื่องของมวยไทยและ kickboxing นะฮะก็มีการนำเอาข่าวนี้มาเสนอเอาไว้นะครับและเขาก็บอกว่าทาง K-1 นั้นกำลังจะดำเนินการบางอย่างโดยบางคนก็มองว่าทาง K-1 นั้นอาจจะมีการเรียกร้องค่าเสียหายในเบื้องต้นก่อนแต่ถ้าหากเจรจาตกลงกันไม่ได้ก็จะมีการฟ้องร้องดำเนินการทางกฎหมายโดยถ้าหากเจรจาเบื้องต้นกันไม่ได้ก็จะมีการขยับมาตรการขึ้นไปอาจจะมีการแบนนักมวยกัมพูชาที่จะเข้าแข่งขันในรายการที่ K-1 รับรองไม่ว่าจะเป็นศึกของ K-1 เองหรือรายการ kickboxing อื่นๆที่ K-1 อนุญาตนะครับซึ่งแน่นอนว่าเราอาจจะได้เห็นอะไรบางอย่างจากรายการนี้นะคุณผู้ชมครับเกาะมวยไทยก็ไม่ได้จะไปเกาะ K-1 เดี๋ยวเขาก็จะไม่ยอมเอาแล้วนะฮะประเทศที่ไม่รับรู้เรื่องของกฎหมายลิขสิทธิ์นะครับแอดเห็นเป็นประจำนะคุณผู้ชมที่แอดเคยเอามาให้ชมก็คือไม่ว่าจะเป็นรายการไหนๆที่ฝั่งกุนขแมร์เข้าไปแข่งขันเนี่ยเขาก็จะมีการดูดเอาสัญญาณซึ่งเป็นสัญญาณลิขสิทธิ์เนี่ยมาถ่ายทอดแบบผิดกฎหมายในประเทศของตัวเองไม่ว่าจะเป็นการแปะลิงก์เว็บพนันหรือว่าจะเป็นการแปะโลโก้ของเบียร์ในประเทศที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเพจนั้นๆเนี่ยอยู่เป็นประจำงานนี้ญี่ปุ่นเอาจริงนะครับมาดูกันว่าในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับนักมวยกุนขแมร์ที่กำลังวางแผนจะไปชก kickboxing หลายๆคนเนี่ยโดยเฉพาะกุนขแมร์แนวหน้าของกัมพูชาหลายๆคนเนี่ยจะถูกแบนไหมและรายการอื่นๆที่ K-1 รับรองภายใต้สมาคม kickboxing ของ K-1 นั้นจะแบนนักมวยกัมพูชาในอนาคตหรือไม่ก็ต้องมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับโดยในเบื้องต้นนะฮะทางเพจของสเรจันทรก็ลบคลิปนี้ออกหมดแล้วนะครับแต่มันมี footprint นะฮะลงไปในอินเทอร์เน็ตแล้วก็มีการแคปเอาไว้ หลายๆที่ก็นำเอาหลักฐานนี้มาโชว์กัน ก็เป็นข่าวสั้นๆที่แอดนำเอามาฝากกันนะครับ โดยสื่อทางฝั่งกัมพูชานั้นยังไม่มีการนำเสนอข่าวนี้ ก็เลยยังไม่มีคอมเมนต์มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ถ้ามีคอมเมนต์เมื่อไหร่เดี๋ยวแอดจะนำมาให้ได้ชมกันแน่นอน วันนี้ก็เป็นข่าวสั้นๆที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ และเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ